สวัสดีครับพบกับเจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเจมส์ สิพาไปดูรถนะครับ ดี ซี หกสิบ พัดนะครับ ของ ลูกค้านะครับทั้ง ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมียังเปลี่ยนแปลงแน่นะครับแล้วก็ จุดใดเที่ยวเห็นแน่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับป้าย ครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นของ ลูกค้านะครับตำบลผักแพงนะครับ อำเภอ กันทรมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกค้าสั่งจองเข้ามา อ่าตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ กะ นี่ก็เป็น ผลงานที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ จะ เด่นๆนะครับนี่ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมของ ดี ซี หกสิบ นะครับ ก็เน้นข้างหน้าเป็นสีฟ้าเหลืองนะครับ แล้วก็มี เหล้าใบตัดนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ใบออเกอร์นะครับสีเป็นสีเหลืองนะครับ โช้ค โช้คไฮดรอลิกนะครับโช้คแขนยกนะครับก็สีเป็น สีเหลืองนะครับ ฝาขอบโซ่ด้านล่างนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาขอบสายพานนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับ สำหรับรถคันนี้เนาะ สำหรับด้านนี้นะครับ ก็บ่มีหยังเปลี่ยนหลายนะครับก็สิมี ฝาครอบ อ่าน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ฝา ครอบมูเล่นะครับแล้วก็เป็นฝาครอบสายพานตัวหนวดนะครับด้านล่างทั้งสอง ชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ อ่า ชุดสติกเกอร์นะครับติดใหม่นะครับ ช่วงเกียร์นะครับ
เออ อันนี้เขาก็เฮ็ดมือนี่เนาะ เพื่อนก็สิสั่งสันไทยคือกันนี่ละเขาก็เฮ็ดมื้อนี้ สั่งสั่งมาพร้อมกันเลย
ตัวเกียร์กับ แก้การซึมนะครับ การรั่วให้นะครับ
ใช้ยาบ่พอ
เติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
โอ้สั่งว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวมื้ออื่นสั่งให้เด้อมื้ออื่น
ฝาตู้
สีดอกจานมื้ออื่น สีแห้งแดงว่า ไหนว่าขอว่า ดีจะแล่นดิ
นี่นะครับ ฝาครอบโช้คนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ฝา
สีขาวทั้งเครื่องบาทเอา
ตูดนะครับ ตรงเฟียง
งามเลยเหรอ
ตรงเฟียงออกนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้สิบ่ค่อยมีอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่นะครับ ฐานช่วงล่างนะครับ ลูกปืนรูเลอร์นะครับ เช็คไปแล้วนะครับ คันนี้รู้สึกว่าสิมี อ่า สเตอร์นะครับ ซีลสเตอร์รั่วนะครับ ฝั่งซ้ายเนาะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นซีลสเตอร์รั่วนะครับ ตอนนี้ก็บ่มีแล้วนะครับ
เตรียมแสดงว่าต้องถือแล้วจะไปเข้าว่ามันรู้ถือบ่วงถือแดดตั้งเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปดู อ่า สตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ ขึ้นกงเกี่ยวนะครับ ไป ลองดูเลยครับ
ว่าสิเอาลวด เอาลวดมัดเอา
ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับรถของลูกค้า ศรีสะเกษของเรานะครับ ก็ เน้นสีเดิมๆนะครับแล้วก็เช็คระบบต่างๆให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า นำไปเกี่ยวเขาหน้าปีนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับ รถเกี่ยวนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หรือนะครับไปติดต่อที่เฟซบุ๊กนะครับอวตารน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้นะครับ ฝาก ลูกค้านะครับกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนผมอายุประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนแล้วนะครับ ก็ติดเต็มแล้วนะครับ ถ้ารับเพิ่มแล้ว มันติดเต็มก่อนนะครับ อ่าเขากดติดตามไว้ดีกว่านะครับจะได้เห็นอ่าการแจ้งเตือนของผมทั้งเบิดเลยนะครับเพราะว่าของผมเปิดสาธารณะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมฝากไปติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น หน้าลิงก์ให้นะครับเดี๋ยวสิส่งลิงก์ลงไปใน คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเขาก็เข้าไปกดเบิ้งนะครับ จะมีคลิป ใหม่ๆเขานะครับ ที่อัปโหลดคลิปใหม่ๆลงนะครับ แล้วแต่นะแล้วแต่ลูกค้าขอมานะครับหรือว่าเดี๋ยวทางผมจะจัดการ ลงไว้ให้นะครับ จะเมื่อนี้นะครับเจมส์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไป ในรอบหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ